เคยไหมครับทุกคนคุณรู้สึกเบื่อเบื่ออยู่ที่บ้านคนเดียวแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรเล่นเกมก็เล่นจนหมด Steam แล้วจนสุดท้ายคุณก็ตัดสินใจที่จะเปิดแพลตฟอร์มการดูหนังแล้วก็เปิดพวก Netflix HBO Disney Plus or whatever you got ขึ้นมาเพื่อดูหนังสักเรื่องหนึ่งหาหนังสักเรื่องหนึ่งมาดูเพื่อฆ่าเวลา ตรงหน้าคุณเนี่ยมันมีหนังที่ได้รับความนิยมอยู่มากมายถูกไหมตาม interface ของเขาแต่แล้วด้วยความอินดี้ของคุณคุณก็ ตัดสินใจว่าคุณจะไม่ดูหนังตลาดพวกนั้นที่คนอื่นดูกันแล้วก็เริ่มค้นหาหนังในแพลตฟอร์มเหล่านั้นอ่ะจนไปเจอกับหนังเรื่องหนึ่งที่มันมีภาพโปสเตอร์ที่มันสวยมากๆจนคุณรู้สึกว่าเอาวะเรื่องนี้แหละที่จะดูคุณก็นั่งดูหนังเรื่องนั้นไปประมาณ 30-40 นาทีกว่าๆแล้วคุณก็พบว่าแม่งเอ้ยทำไมเรื่องนี้มันน่าเบื่อจังวะ โอเควันนี้ผมจะมาพูดถึงเหตุผล2ข้อนะครับผมว่าทำไมในบางครั้งเนี่ยหนังบางเรื่องที่คุณดูมันถึงน่าเบื่อและในบางครั้ง มันก็ไม่ใช่ความผิดของหนังด้วยซ้ำนะในบางครั้งมันคือความผิดของคุณเอง นี่ไม่ได้โกรธนะ เอาล่ะครับผมมาเริ่มกันเลยก่อนอื่นเนี่ยผมอยากพาทุกคนไปรู้จักกับคำว่า conflict ครับ conflict คืออะไร conflict คือความขัดแย้งครับในหนังหรือว่าหมายถึงพวกอุปสรรคปัญหาที่ตัวละครเอกของเราต้องเผชิญยิ่งปัญหาหรือว่า conflict มันหนักมันอันตรายมากเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งทำให้หนังมันสนุกมากขึ้นครับโดย conflict ของเรื่องของตัวละครในที่นี้เนี่ยมันมีอยู่หลายแบบแบ่งหลักๆได้เป็น2แบบนั่นก็คือ1 internal conflict หรือว่าความขัดแย้งภายในเกิดจากการดิ้นรนภายในจิตใจของตัวละครนะครับเช่น ตัวละครเกิดความสับสนความโกรธแค้นหรืออะไรก็ว่ากันไป2คือ external conflict ความขัดแย้งภายนอก ปัญหาที่ตัวเอกเผชิญกับคนอื่นกับสิ่งอื่นกับภัยพิบัติธรรมชาติหรืออะไรพวกนี้ครับนี่คือ external conflict ทีนี้พอทุกคนเข้าใจในความเป็น conflict คร่าวๆกันแล้วเนี่ยเรามาพูดถึงเหตุผลข้อแรกกันดีกว่าครับว่าทำไมในบางครั้งเนี่ยคุณดูหนังแล้วคุณรู้สึกเบื่อ 1คือ conflict ของหนังเรื่องนั้นๆน่ะมันไม่แข็งแรงพออย่างที่ผมพูดไปครับว่าถ้า conflict ของหนังเรื่องไหนๆมันแข็งแรงมันดีอ่ะ มันจะทำให้หนังมันสนุก แต่ถ้ามันไม่แข็งแรงมันก็จะได้ผลตรงข้ามถูกไหมคำถามคือทำไม conflict มันถึงเป็นตัวกำหนดอารมณ์คนดูได้ขนาดนั้นเพราะว่า conflict ที่ดีอะครับ มันจะสร้าง stake หรือว่าการเดิมพันการเดิมพันในที่นี้มันหมายถึงการเดิมพันระหว่างตัวเอกกับเรื่องราวอย่างเช่น พระเอกต้องตามหายาแก้พิษมารักษาแม่ของตัวเองให้ได้ภายใน 24 ชั่วโมง ไม่งั้นแม่มึงตายหรืออะไรพวกนี้ครับผม หรือว่าพระเอกจะต้องจับคนร้ายให้ได้ก่อนที่พระเอกจะตายจากโรคมะเร็งและฆาตกรคนนั้นที่ฆ่าภรรยาของเขาจะลอยนวลไปตลอดกาลหรืออะไรพวกนี้นึกออกไหมครับ stake คือการเดิมพันของตัวเอกระหว่างเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับผมแล้วถ้า stake มันดีมากๆเนี่ยมันจะสร้าง tension ครับหรือว่าความเข้มข้นของเนื้อเรื่อง ซึ่งความเข้มข้นของเนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยมันเกิดมาจากการที่ในระหว่างทางกว่าพระเอกจะไปถึงเป้าหมายครับมันมีอุปสรรคมากมายที่เข้ามาแล้วก็พยายามให้พระเอกไม่ให้ไปถึงจุดหมาย แล้วเราจะเอาใจช่วยเราจะลุ้นโหนไหมไอ้จุดนี้แหละมันจะทำให้หนังมันสนุกว่าแบบไอ้เชี่ยพระเอกมันจะเอาตัวรอดยังไงวะพระเอกมันจะสู้กับไอ้นู่นไอ้นี่ยังไงวะบาบาบาโน่ไหมครับแต่ว่า ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าเรื่องของ stake เรื่องของ conflict เนี่ยมันเป็นพื้นฐานของภาพยนตร์ แต่ว่าหนังบางเรื่องเขาก็ไม่ได้ไปให้ความสำคัญกับ conflict ของเรื่องหรือว่า tension ของเนื้อเรื่องมากขนาดนั้น เพราะว่าสิ่งที่พวกเขาให้ความ สำคัญมากกว่าเนี่ยมันคือเรื่องของการเล่าตัวละครครับอย่างหนัง art ต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นการตั้งคำถามต่อสังคม ต่อศาสนาต่อความรักต่อวัฒนธรรม ต่อจริยธรรมกรอบประเพณี ศีลธรรมต่างๆนานาไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นึกออกไหมครับ มันโยงไปเหตุผลข้อที่ 2 ก็คือ 2 คุณไม่เข้าใจธรรมชาติของหนังเรื่องนั้นมากพอครับ อันนี้คือความผิดของคุณเลยนะ หนึ่งใน skill ที่ผมอยากให้คนธรรมดาทั่วไปมีมากที่สุดในการดูหนังครับ ก็คือการเข้าใจธรรมชาติของหนังเรื่องนั้นๆ ธรรมชาติของหนังเรื่องนั้นๆ คืออะไร ความจริงจะเรียกว่าเป็นความต้องการของผู้กำกับก็ได้ครับ ว่าเขาต้องการให้หนังของเขาเนี่ยมันออกมาเป็นยังไง เขาเป็นผู้กำกับแบบไหน อย่างที่ทุกคนรู้กันถูกไหมว่าบนโลกนี้มันมีผู้กำกับอยู่ 2 แบบ แบบแรกก็คือผู้กำกับหนังตลาดทำมาเพื่อขาย เชิงพาณิชย์อะทำ ภาพยนตร์เป็นสินค้าถูกไหมครับ และแบบที่ 2 ก็คือผู้กำกับหนังอาร์ต ซึ่งผู้กำกับแบบที่2เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชื่นชอบในการทดลองครับ แล้วก็ตั้งคำถามต่อกฎเกณฑ์ แล้วก็ วิถีทาง ทั่วไปของทางภาพยนตร์ของโลกภาพยนตร์ เช่นการตั้งคำถามว่าแบบ เอ้ยทำไมหนังมันจะต้องมีตัวเอกเป็นคนวะ มีตัวเอกเป็นภาษาได้ไหม หรืออะไรแบบนี้ถูกไหมครับ เมื่อเขาตั้งคำถามเสร็จเขาจึงทดลองครับว่ามันจะ work ไหม ถ้าเอาไอ้นู่นไอ้นี่มาเป็นตัวเอกแทนหรือว่าอะไรก็ตามแต่ แล้วแต่หัวข้อที่เขาตั้งคำถามถูกไหมครับ หนังทดลองหรือว่าหนัง experimental film เนี่ยมันจึงเกิดขึ้น คำถามคือเรามีวิธีการในการเข้าใจธรรมชาติของหนังยังไง เรื่องนั้นง่ายมากครับ อย่างแรกเลยดูโปสเตอร์ โปสเตอร์ของหนังเรื่องไหนเนี่ยที่มันมีความเป็นงานศิลปะ มีนัยยะบางอย่าง มีสัญญะบางอย่าง หรือว่ามันมีอาจจะสุดโต่งไปทางมินิมอลไปเลย หรือว่าไปทางอะไรสีสันฉูดฉาดหรืออะไรพวกนั้นนะครับ น่าจะเป็นหนังอาร์ต อย่างเช่นโปสเตอร์เรื่อง The Killing of Sacred Deer หรือว่าโปสเตอร์เรื่อง Eraserhead วิธีการที่ 2 คือการดูสไตล์ของผู้กำกับครับ ถ้าคุณเสียเวลา search ชื่อของผู้กำกับเรื่องนั้นๆ แล้วไปไล่ส่องดูแคตตาล็อกของเขานะ คุณจะรู้ว่าแบบ ผู้กำกับคนนี้ เป็นคนแบบไหน เป็นผู้กำกับแนวไหน และหนังเรื่องที่คุณจะดูต่อไปเนี่ย มันจะเป็นหนังตลาดหรือว่าเป็นหนังอาร์ต อาจจะใช้การดูโปสเตอร์ควบคู่ไปด้วยก็ได้ ถูกไหมครับ อย่างสมมุติคุณไปดูไมเคิลเบย์อย่างเงี้ย แล้วคุณ เอ้ยอันนี้หนังใหม่ไมเคิลเบย์ มันจะเป็นยังไงวะ แล้วถ้าคุณไปดูหนังไมเคิลเบย์เพื่อคาดหวังการเป็นหนังอาร์ต มันก็คงไม่ได้ ถูกไหมอย่าง หรือว่าพวก แซ็กชไนเดอร์หรือพวกเนี้ยเขาก็ไม่ใช่ผู้กำกับหนังอาร์ตอยู่แล้ว ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าคุณไปดูพี่เจอร์อย่างเงี้ย หรือว่าเดวิดลินช์ อย่างนี้แล้วคุณคาดหวังความสนุกระเบิดเถิดเทิง อันนั้นก็ไม่ใช่ ถูกไหม อย่างที่ 3 คือระยะเวลาครับ หนังอาร์ตส่วนใหญ่เนี่ย จะยาวจะ2ชั่วโมงขึ้นหมด มีน้อยเรื่องมากๆที่ชั่วโมงเกินชั่วโมงครึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะยาวมากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกเขาไม่แคร์หนังอาร์ตไม่แคร์เรื่องความบันเทิงครับ เขามีสิ่งที่เขาอยากจะเล่า อย่างที่ 4 คือ ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลา search ชื่อผู้กำกับก็เข้าไปดูหนังเลยครับ แล้วก็ถ้ามันผ่านไปประมาณ 30-40 นาทีแล้วเนี่ย ถ้าหนังมันยังโฟกัสอยู่ที่ตัวเอกอยู่ อย่างเช่นเราได้เห็นตัวเอกไปทำงานกลับบ้านกินข้าวทำสิ่งต่างๆ เจอ สิ่งต่างๆ อย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะ อันนั้นแหละหนังอาร์ต เพราะว่า ตัวผู้กำกับหนังอาร์ตจะมีความพิถีพิถันอย่างมากในการเล่าตัวละครครับ อย่างที่ 5 คือ ร้อยทั้งร้อยเนี่ยหนังอาร์ตจะชอบตั้งกล้องนิ่งๆ ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการ เขาเรียกว่าไม่มีการ tracking ตามตัวละครหรือพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการตั้งกล้อง แล้วก็ให้ตัวละครเดินเข้าเฟรมออกเฟรมออกเฟรมเข้าเฟรมอะไรพวกนี้นะครับผมจะชอบแช่กล้องมากๆ เหล่านี้คือการดูธรรมชาติของหนังครับ เพราะว่ามันดูง่ายมากเลยนะ เอาจริงถ้าคุณได้ดูหนังบ่อยๆคุณจะ ดูออกว่าอันไหนมันเป็นหนัง art อันไหนมันเป็นหนังดี หนังแบบตลาดแต่ว่าแน่นอนว่าในทุกวงการอ่ะมันมีตรงกลางอยู่แล้วถูกไหมครับซึ่งผู้กำกับที่อยู่ตรงกลางระหว่างโลกของงาน art แล้วก็งานเชิงพาณิชย์เนี่ยผมว่าแม่งเจ๋งมาก คนคนหนึ่งที่เด่นมากๆสำหรับผมตอนนี้ที่คิดออกคืออาริแอสเตอร์นะครับผม สุดท้ายแล้วเนี่ยผมอยากพาทุกคนไปรู้จักกับโลกของหนัง art กันอีกสักนิดแล้วกันจะผมอยากพาทุกคนไปรู้จักกับคำ3คำครับนั่นก็คือ 1. หนัง art house 2. Avant-garde film 3 คือ French New Wave Film นะครับผม3คำนี้มันมีความหมายที่แตกต่างกัน ด้วยบริบทหรืออะไรก็ตามแต่ทางประวัติศาสตร์นะแต่ว่ารายละเอียดหรือแต่คือถ้าให้พูดรวมๆอ่ะมันเป็นคำศัพท์ที่ใช้ในการ search หาหนัง art ดูนะครับผม art house เนี่ย มันก็เป็นหนังที่มีความเป็น art สูงนะครับผมเรื่องที่ผมแนะนำก็เป็น The 400 Blows แล้วก็เรื่อง Breathless นะครับผมของโกดาแล้วก็ Eraserhead ของ David Lynch นะครับผมคำที่2คือคำว่า Avant-garde Film โดยคำว่า Avant-garde เนี่ยมันเป็นคำในภาษาฝรั่งเศสนะที่แปลว่า vanguard หรือว่าแนวหน้าซึ่งหมายถึงกลุ่มคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ล้ำยุคแล้วก็แตกต่างจากแนวทางเดิมครับโดยเฉพาะในด้านของศิลปะวรรณกรรมแล้วก็วัฒนธรรมโดยหนังอวองการ์ดที่แนะนำเนี่ยก็เป็นผมอ่านชื่อไม่ออก <laughs> มันเป็นภาษาฝรั่งเศสหรืออะไรพวกนั้นนะมันเป็นเดี๋ยวผมขึ้นชื่อแล้วกัน ไอ้สองเรื่องนี้มันเป็นหนังสั้นนะครับผมได้ดูตอนเรียนบอกเลยว่าโลกกูเปิดเลย <laughs> นะครับผมชอบมากนะสองเรื่องนี้เป็นหนังสั้น ไม่ถึง20นาทีมั้งถ้าจำไม่ผิด คำสุดท้ายก็คือ French New Wave Film นะครับผมโดยคำนี้เนี่ยจะมีความเฉพาะเจาะจงมากกว่า2คำแรกนะมันหมายถึงกระบวนการที่ภาพยนตร์กระบวนการภาพยนตร์อ่ะที่มันเกิดขึ้นในฝรั่งเศสในช่วงทศวรรษที่ 1950 ซึ่งมีลักษณะเด่นคือการทดลองแล้วก็การปฏิเสธวิธีการทำภาพยนตร์แบบเดิมๆนะครับผมขอแนะนำเป็นผู้กำกับเลยกันก็คือชองลุกโกดานะครับผมคนนี้คือหนึ่งในพ่อของผมเองในด้านการสร้างงานนะครับผมลองไปหาดูได้สุดท้ายนี้ผมอยากฝากเรื่องหนึ่งให้ทุกคนจำไว้ให้ขึ้นใจครับ คนธรรมดาดูหนังเพื่อความสนุกคนเสพศิลปะดูหนังเพื่อสุนทรียภาพ และผู้กำกับก็มี2แบบคือผู้กำกับหนังตลาดและผู้กำกับหนังอาร์ต ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ